อ๋อหมูนี่ <laughs> สุดยอดเลยเนาะนะ
หมูนี่อัน
โอ้โหเลี้ยงสวยๆเลย โอ้ น่ะ โอ้ยยัง
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นักล่าถิ่นอีสานสิพาเข้าป่ากลางคืนเด้อค่ะ มาหาเห็ดอ้งนกค่ะ ไปเบิ่งค่ะเฮาสิได้บ่มื้อนี้ไปค่ะ
พิกัดผู้ทำหมาคำบากนั่นนะ
จ้า
มาลุยยามกลางคืนแล้วครับ แต่ดงนกแถวนี้ดอกใหญ่ดอกงามครับเลย มายามคืนครับ โอ้นะ โอ้ยอย่างงามเลย
ค่ะ
เห็นไหม
จ้า ติดกลุ่มเลย
งามเนาะ
จ้า
อืม
อุ้ยอยู่ดอกนะ เต็มกำมือ เครียดน้อยๆเพื่อกันลมได้
บอกตัวกันนะ
มันลมแล้วเด้ เตียงเอียงเด้
งามครับ
งามคักงามแน่
ลุยเลย
เอ๊ะมาเป็นยัง
รุดเสียวเลยเนาะ
รุดเสียว
เอ้ย อ๋อ หมูนี่ <laughs> สุดยอดเลยเนาะนะ
หมูนี่อลังการมาก เก็บเลยเด้อจ้า
ผลเนี่ย
ได้แกงหนึ่งเลยเนาะ ทั้งหลังเพิ่นนะ ดอกมันสวยอยู่ ดอกหนึ่งก็สวยอยู่จ้ามุดมุดมุด
นะ อุบขอบ ยังไงอุบวบเลย เห็นไหม
จ้า
อืม อืม
อวบคักเนาะ อืม เอาอยู่บัด
อ่ะอู้ดอกน้อยเอามานะ
บ่แม่นเฮ็ดอันนี้
บ่เอ้า
เฮ็ดอีหยังบ่แม่น
จะเราอยู่ไสอีก
เฮ้ยจังละ
เปิดไฟนี่ติล่ะเห็นหงอยู่บ่ <laughs> เสร็จแล้ว
เห็นคือเก่า โอ้ ตุยแล้วตัวนี้ เอาตัวไม่ตุย นะใต้แขนดอกนะ เอาเนี่ยเหลืออยู่
อืมงามแล้วเดี๋ยวดู
สามดอกพ่อแก
อะไรอยู่ใช่หรอ
เบิดเลย
มานั่ง นี่มาหลุนหลุนบางจุบนี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ค้างสิ เดี๋ยวเดี๋ยว
สีนุ่นๆ
หุ่นระวังเรื่องนี้ด้วยสิ
สีนุ่นๆเนาะ
อืม อืม
นุ่นๆนี่บ่ขาดเด้เนี่ย
อืม อืม
อุ้ยอุ้ยมือืสุดมือสุดล้มแล้ว
อ ม เอาเลยนั่งเก็บเลย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยตัวนี้ยังดอกไง
อืม
อุ้ยนี่นี่โอ้ย หันบ่เคลียร์กับบ่เห็นจ้า มันไม่ตรงนะ
ไหนไหนละ
บ่เอาดอก มันเฒ่าแล้ว
อืม บ่เด้อใหญ่เอ้ย สามสิบได้เมื่อ เดี๋ยวนี้ละ
สามสิลงหอนเฮือน
ตะกอน
ดอกได้ก่อนดี อ๋อ อยู่ตุอยู่เลิกเด้อจ้ะ บ่อยู่บ่คือกัน
ฮะ นั่นบ่
สิเหยียบได้เลย
โอ้
เอ้า เหี่ยแล้วต้น
หาไล่เอาไว้เก็บจังหน่อยเด้อ
เอาต้นนั้นบ่เอา เอาก็ เห็นสามดอกหนึ่งเกิน
เดี๋ยว
อืม
อืม
อีกนิดนึง
เดี๋ยวนะ ป๊าด อืมแต่งามๆเลย โอ้ย ลุยนะ
ฮะ ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้
อืม ถอดตัดถอดตัดเลย
เป็นไง อุ้ยดอกนี้เด้โจมได้บ่ เอ้ย อีหยังจังมาก ปานนางงามแท้
นะ โอ้หมดขันเดี๋ยวเราเลย ดงมดขัน
อืม สวยงาม
สี่ดอกด้วย
สีดอกจ้า จ้า โอ้
อยู่เลยนะ อืมเนาะ ดอกมันพอดีเลยเนาะ
ชึบชึบเลย ดอกพอดีสวยเลยจ้า
ดูนะ
ฮะ
อืม
นี่แหละนี่ ที่หยอกกุมารนี่
<laughs> ตามตัวเขา อืม โอ้ นี่ดอกหนึ่ง
ใช่
ตามไป
หน่อยค่ะเป็นบ้าเนาะ ก็บ่เอา
นะดูดิ เลยนะเลย ป๊าด เออนั่ง อืม
อันสอนแฮะเอาจ้า พี่พี่ พี่ดอกนึง ห่างแฮะ แต่ว่า สวยแฮะ
อืม เนี่ย
อยู่แค่นี้ละเห็ดองนกมันบ่ไปใส่เด้ บ่มีขายางคือมันไงได้เห็ดองนกอู้ในนี่เลยนี่มันบ่เห็นมันเหยียบหมดแล้วนี่ ใส่ดอกตู้หมองใดเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนใส่เซเว่ก่อน ใส่เซเว่ก็บ่ทันหู
ดุมบ่ บ่เทินบอกว่ะ พี่เอาตัวบีก่อน นี่เด้
โอ้ยน้ำ นี่สิ นี่
อู้
แล้วก็เป็นไงอยู่จ้า นี่ นี่
อืมดุมนี่
จ้า
น่าปวดวะนี่มันจะขาขาวๆอยู่นี่ อืม อืมดอกพอดีเลย
พอดีเลยจ้ะ
เนี่ยมันจะขา ลายดอกตัวในหลุม
ตีลังกาเก็บแล้วเด้นี่ นี่นี่ หัวสิซัก
อืม ตกใจเบิด
หัวสิซักแล้ว โอ้ยขี้ดิน
อืม
ดอกน่ะคือกัน บานแห้งแต่ว่าอู้สวยแห้งแต่เอาบ่ได้เด้อจ้ะเฒ่าแห้งแล้วเด้อนี่
ครับ
เอาเมื่อบ่ฮอดเฮือนจ้า
เสียงหยังกันนะ
เสียงปวก
เสียงปวกบ่
เสียงปวกมันเดิน
อืม
อืมเหงือกบ่ ออกแต่เช้าแท้เนาะ
บ่มี
โอ้ย
บ่เอาอืม
อีหยังขึ้นบ่ได้
กินกินบ่ได้
ไว้เพิ่นก่อน ตูน ขึ้นบ่ได้แตกเบิด บอกผู้เดียวก็มี
นี่ดอก นี่ขนาด สองดอกใหญ่ๆ
เออน้ำ อ๋อ สี่ดอกเต็มกำ
ขึ้นนะ เออ
โอ้ แม่พญาเพิ่นบ่ ลองเอาเบิ่งเนาะ
ไหนวะ โอ้แข็งดีอืมแข็งดี
แข็งขนาด จ้ะ
เอา ลูกเลี้ยงสวยๆเลย
อยู่ตื่นแฮง สี่ดอกห้าดอกจ้า
อืม
จ้า ถอดใครหน่อยก่อน อืม
อืม
เอา เคลียร์เคลียร์ทางนั้นโป๊กทางนี้เห็นไฟทางนี้ เอาพี่พี่
เด้
อืม เคลียร์ใบตองพอเคลียร์โป๊กอยู่ตัวนี่ เคลียร์ใบตองโป๊กทางนั้นทางนี้ไข่โผล่
<laughs>
เป็นกันดอกหน่อยจ้า สีเขียวใบตองปลูกไว้
ฮะ เฮ้ยยัง
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยละโงกเนาะ
พี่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 
โอ้ ย
พี่
ขางหุ่นก็มีนี่นี่นี่
อู้
โอ้ยพี่นางพี่
โอ้ย
งามเลย
มีความสวยเลย
อืม
เอาส่วนไปเนาะบัด
อืม กลมเลย
อือหือ ไข่ไดโนเสาร์อีกแล้วจ้า
<laughs> เบิ่งท่าเบิ่งท่าเก็บเห็ด น้อยหลังผอมกัน มา
เด้อเด้อ
หันแบดเบิด
อืม
จะได้นางนี่เอาเอาอีกแล้วมองเก่า
โอ้ย โอ้ย สองรอบสามรอบอยู่หมองเก่าๆนี่นะ เด้อเด้อให้ยกแน่เด้อ โอ้ยสามดอกกันเด้อ
ขึ้นขึ้นขึ้นบ่ได้เนาะ
โอ้ย โอ้ยมาสิซอยขึ้นบ่ได้ก็เด้
โอ้
โอ้ยดอกบักงามเลย
ยครับ
ใส่กระตาก่อน ตะลีตูนละ ไม่ทับ เอาขี้ดินออกกันนะจ๊ะ มาว่ากันเนาะ มันมันเปื่อนแน่ จ้า สวยๆเลย ได้สี่ดอกได้ห้าดอกจ้า ไข่
ไข่เพิ่น ส้มไข่
ไข่ขี้เกียจ
<laughs> ส้มไข่กระป๋อม
คืออยู่เลือกแท้ฮะ อู้ขี้ดินโอกแฮะ
มันก็เอามาคืนนี่ครับ เป็นดอกไม้ตัวนี้
อยู่ในดินเลือกแห้งเนาะ
ไม่ใช่แต่คำหมดเลย
อืม สุดปัดเลย
โอ้ยแดงขาลาย อย่างสวยอย่างงามเลยครับ
สวยแฮะ
น่ะ
อลังการจ้า
เหลืองๆเลย เหมือนว่าเดี๋ยวใส่ไฟกันหน่อยก็
นี่ มาเอาครอบครัวนี่
เดี๋ยวใส่ไฟก็
นี่
โอ้ย เอานะ
บ่ได้อีกแล้วก่อน มันสิอยู่เป็นกลุ่มเป็นโกค่ะแต่
จะเป็นกลมเลยเนาะ
จ้า เดี๋ยวมันเป็นครอบครัว อืม ง่ายแฮะเอาอีกไหมจ้า
อ๋อ หมูแดงกัดคอเด็ด ตีหมูได้เลย ยันขาดตอน
ดอกน้อยเพิ่นแซ่บเลยเด้อ ใครนี่หน่อยเพิ่นจ้า เฮาสิบ่เอาเพิ่นเนาะจ้ะ เอาเป็นรุ่นนี่
อืม เห็นแล้วพี่ โอ้นี่นั่งนั่ง นี่นี่เปิดมามึงนี่นี่บ่นี่ นี่นี่ที่ตั้งเห็นหัวสมๆอยู่นี่
นี่ชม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 
นี่
ชมชม
นี่
ชมชม
อืม
ชมชม
อืม
นี่นี่ นี่ นี่จ้า เอาเลยเด้อจ้า แจ้งแล้ว แจ้งแล้วหูทางไปเลย <laughs> เมื่อคืนอยู่กับทีเลย บ้านเพิ่นบ่เอาเนาะ
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
เอาอยู่บ่
นี่โจมก็มีอยู่นี่ เก็บเลย
เอาบ่ เก็บปน อุ้ยแข็งแห้งเลยนี่ อ๋อ มีไหมบ่จ้าเอาขาหักอีก
มุมกวางก่อนเนาะ
จ้ะ
โอ้ มุมกวางครับเหลืองๆเลย
เหลืองอ้อยเลยเนาะ นี่ ยืนยิ้มให้อยู่ บ่เห็นกันจังได
ต้องเคลียร์หลุมก็มี
โอ้พี่พี่พี่
นี่
นี่ มีบ่เขาว่า หรือมือสั่นก็บ่รู้
มีบ่เขา
ตื่นเต้นคือเก่า เห็นเห็นยามใดตื่นเต้นยามนั้น จ้ะ อืม
มา
อืม อลังการ ต้องเรื่องแล้วจ้ะแถวนี้
แกเพิ่นเบิ่งนะ
อุ้ยละงูขาว
หัวขาว
ขาว
เออใช่มัน อืมเดี๋ยวนะ จะได้ดอกเดียว
อืมมาเจอดอกเดียว มีเพื่อนหมู่ก็ยังเป็นไข่อยู่
อือ
จ้ะ ตื่นแห่งขาวก่อน
มา
จ้ะ
พี่พี่ตัวนี้ก่อน
ตัวให้มีแห้งยางอีกแล้ว ค่ะ
ใหม่ไหม ใหม่ข้างหน้าข้าง อือ ถูกมาหู
ขาเป็นขา
อืม อืม เดี๋ยวตาใบตอง นี่เลยเห็นแต่หลังแตกๆนี่ นี่
มันคนละดอกบ่เห็นดอก
อืม
โอ้ย
ขาใหญ่บาดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ดอกงามครับ
สียุ้มสียุ้ม
<laughs> ยุ่มมาเลยวะ
สียุ้มเลย มันจังได้อารมณ์เด้อล่ะ นี่คือบ่เอาล่ะ
ฮะ
อืม เอาเป็นน้ำนี้
โอ้ย
เห็นว่าเพิ่นดอกนิดหน่อยก็ดิ
เห็นไหม
โอ้โอ้โอ้มดกัดข่อย ดอกจีเพิ่นก็มีอยู่ จักเพิ่นออกจังได
เห็นไหม
จ้ะ ข้างหลัง
ครับ
อืม
เล่นเพิ่ง นั่นน่ะ
โอ้ข้างหลังพุ่น โอ้ข้างหลังนี่ข้างหลังมีแต่ดอกสวยๆ เฮ้
เก็บเอา
จ้า เบิ่งก่อน โอ้ได้ได้ได้
โอ้ ทองยังเหลืองอยู่ได้อยู่
แข็งเลยแข็งเลย อืม แข็งปูขึ้นจ้า เพิ่นสมบูรณ์เพิ่นได้ดอกใหญ่จ้า โอ้อันนี้เพิ่นก็ขาดโอ้ย แม่ก็กิน
ข้างหลังนะ
จ้า
จะได้เห็นไหม
โอ้ย
โอ้น่ะ
แม่กิน
<laughs>
เอา
นี่ตัดละ
ขึ้นมาได้
นี่นะคู่นี้
จ้ะ
หน่อไม้นี่
มาหายใจไปเต็มเหนื่อยแท้ หมด กัดหน้าผากพอดี ตักเกลือข้างหลังน่ะ นี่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 
อืม
อืม จูมอีกแล้ว อุ้ยนี่ดิ
มีบ่
อือหือ
เอาเลย
โอ้
โอ้เดี๋ยวทานนะ
สวยมากมาก
อืม
หาอีกก่อน
ได้เวลากลับแล้วครับ เก็บเต็นท์ลงเมืองกัน นอนมัวขนาดนอนนานเมื่อคืน นอนรับฝันดีแล้วครับเมื่อคืนนี้
ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้า
มาเบิ่งผลงานเนาะ
จ้า
สุดมานเลยครับมัน
สุดยอดเลยจ้ามื้อนี้
เดือนนี้กำลังมานครับ
<laughs> กำลังได้สองตาเนาะเพิ่น
เรื่องในซองตาเบิ่นครับ เห็ดองค์นกครับ งามเด้อ
เห็ดอ้งนกมีแต่รุ่นนี้เลยจ้าตานี่
แต่นี่ก็เป็นเห็ด ระโงกกันนะ
จ้ามีเห็ดอ้งนกอยู่ข้างล่างจ้าเห็ดบดดินเห็ดละโงกจ้า
สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนักล่าถิ่นอีสาน มื้อหน้าพบกันใหม่ครับผม
จ้าพ้อกันมื้อหน้าจ้า